أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
มาลาอิกะห์ มาลาอิกะห์ ความหมายในอิสลามมิได้แปลว่าเทวดา เพราะมาลาอิกะห์นั้นถูกสร้างมาจากรัศมีของ Allah คำว่ามาลาอิกะห์มีรากศัพท์มาจากภาษาอาหรับว่ามะละกะ หมายถึงการปกครอง การมีอำนาจ มีจำนวนมากมาย ไม่มีใครรู้จำนวนได้นอกจาก Allah มาลาอิกะห์ไม่มีเพศ ไม่บริโภค ไม่มีคู่ครอง ไม่บิดพริ้ว ไม่ฝ่าฝืนคำสั่ง ไม่มีความคิดที่จะเลือกทำอะไรหรือทำสิ่งใดโดยลำพังได้ เพราะมาลาอิกะห์มีหน้าที่ปฏิบัติตามคำสั่งของ Allah เพียงอย่างเดียว มนุษย์ไม่สามารถมองเห็นมาลาอิกะห์ในสภาพเดิมได้ เว้นแต่บรรดานบีเท่านั้น เพราะมาลาอิกะห์ไม่มีร่างกายเหมือนมนุษย์ ไม่สามารถมองเห็นได้ แต่มนุษย์สามารถมองเห็นมาลาอิกะห์ได้ในลักษณะจำแลงร่างให้เป็นมนุษย์ เป็นบ่าวที่มีคุณธรรม มีมารยาท เป็นที่ไว้วางใจ มีพละกำลังล้นเหลือด้วยอนุมัติของพระองค์ บรรดามาลาอิกะห์แต่ละท่านล้วนต่างมีหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจาก Allah ด้วยกันทั้งสิ้น มีมาลาอิกะห์บางท่านเท่านั้นที่พระองค์ทรงระบุนามและแจ้งหน้าที่ให้ได้ทราบ เช่น ท่านญิบรีล อะลัยฮิสสลาม มีหน้าที่รับผิดชอบในการนำโองการจาก Allah มอบให้แก่บรรดารอซูลของพระองค์ ท่านมีกาอีล อะลัยฮิสสลาม รับผิดชอบเรื่องฟ้าฝนและพืชพันธุ์ บริหารให้ฝนตกในที่ที่พระองค์ทรงมีบัญชา ท่านอิสรอฟีล อะลัยฮิสสลาม มีหน้าที่เป่าสังในวันกิยามัต เพื่อให้ทุกชีวิตจบสิ้นและฟื้นคืนชีพขึ้นใหม่ คอซนะตุญะฮันนัม คือบรรดามาลาอิกะห์ที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องนรก คอยดูแลจัดการตระเตรียมการลงทัณฑ์ไว้แก่ชาวนรก มีจำนวน 19 ท่าน มาลิก รับผิดชอบเฝ้าประตูนรก ริดวาน รับผิดชอบเฝ้าประตูสวรรค์ มะละกุลเมาต์มีหน้าที่ปลิดวิญญาณเมื่อถึงความตาย อัลมุอักกิบาต คือบรรดามาลาอิกะห์ผู้เฝ้าติดตามทำหน้าที่อารักขา คุ้มกันภัยให้กับมนุษย์ตามพระบัญชาของ Allah เพื่อปกป้องเขาให้พ้นจากภยันตรายต่างๆที่อาจเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังมีมาลาอิกะห์ที่ทำหน้าที่คอยจดบันทึกการงานของมนุษย์ ทั้งความคิดความตั้งใจ คำพูดการกระทำ ซึ่งมนุษย์ทุกคนจะมีมาลาอิกะห์สองท่านประจำอยู่ทางด้านขวาและซ้าย คอยบันทึกความดีความชั่วที่เขาได้กระทำอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะทำอะไร จะเดินทางหรือพำนักอยู่กับที่ และยังมีมาลาอิกะห์ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับท้องทะเลและมหาสมุทร ลมพายุ ตลอดจนภารกิจอื่นๆอีกมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์และจักรวาล ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้ได้นอกจาก Allah เพียงองค์เดียวเท่านั้น คนที่รำลึกถึง Allah มลาอิกะห์จะมาอยู่ห้อมล้อมเขา ขอพร ขออภัยโทษให้กับเขา ทุกครั้งที่เขาอ่านอัลกุรอาน ทุกครั้งที่เขาเจรจาพูดคุยในเรื่องศาสนา ทุกครั้งที่เขาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องศาสนา เท่ากับว่าเขาอยู่ในการรำลึกถึงพระองค์ ชัยฏอนจะถูกกีดกันและตีตัวออกห่าง เพราะที่ใดมีมลาอิกะห์ที่นั่นจะไม่มีชัยฏอน ชัยฏอนชอบที่ที่มีเสียงเพลง เสียงดนตรีครื้นเครง ที่ทำให้คนหลงลืม แต่มลาอิกะห์ไม่เข้าอยู่ในร่วมสถานที่แห่งนั้น การศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะห์ถือเป็นหนึ่งในการศรัทธาต่อเรื่องเร้นลับ เรื่องที่เกินความสามารถและสติปัญญาของมนุษย์ อิสลามไม่ใช่ศาสนาที่นำหลักตรรกะและเหตุผลนิยมเป็นที่ตั้ง แต่อิสลามหมายถึงการยอมสยบ ยอมจำนน และน้อมรับในพระบัญชาของพระผู้เป็นเจ้า ขณะเดียวกัน พระองค์ก็ให้มนุษย์ใช้สติปัญญาคิดไตร่ตรอง พินิจพิจารณาในดำรัสของพระองค์ ในหลักฐานจากพระองค์ที่อยู่แวดล้อมตัวตนของมนุษย์ เพื่อประจุแห่งศรัทธาจะได้ส่องสว่างในหัวใจของมนุษย์อยู่ตลอดเวลา วะบิลลาฮิตเตาฟีก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์